มาทำความรู้จักเด็กเซาะกราว พวกเธอเป็นใคร และทำไมต้องใช้ชื่อว่าเด็กเซาะกราว สวีดัสสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผม MARUT TOUKENSOGOOD นั่นเองนะฮะ ช่องทีวีสาระความบันเทิงความรู้ดีๆ มาฝากพี่น้องกันทุกท่านนะครับ วันนี้เรามานำเหนอฮะ เด็กเซาะกราว น้องๆเหล่านี้เป็นใคร รายละเอียดจะเป็นยังไง ตอนนี้เขาบอกกำลังโด่งดังกันเลยทีเดียวนะฮะ ไปตามข่าวกันครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ TOUKENSOGOOD ไปครับ รู้หรือเปล่าว่าเด็กเซาะกราวที่โด่งดังทั่วโลกเป็นพลุแตกอยู่ตอนนี้ เบื้องหลังมาจากนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ เด็กเซาะกราวคืออะไร มาจากไหน และทำไมต้องเซาะกราว มาดูกันเลยนะฮะ ซึ่งเบื้องหลังของความสำเร็จนี้มาจากผู้ชายคนนี้ครับ นายต่อสิทธิชัย นักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ ภาควิชานิเทศศาสตร์นะครับ จากมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเอง ซึ่งเด็กเซาะกราวโด่งดังและกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางระดับที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก จากการทำ เอ็ม วี ล้อเลียน Blackpink บ้างนะฮะ และก็หลายๆ อีกหลายๆ ศิลปินที่โด่งดังที่ในปัจจุบันมียอดผู้เข้าชมและติดตามกว่า สิบสาม ล้านคน สิบสาม ล้านครั้งนะฮะ ขอโทษครับ ซึ่งความน่าสนใจของวิดีโอเพจเด็กเซาะกราว นั้นอยู่ที่ความเป๊ะเหมือนต้นฉบับกับในที่แบบที่ว่าเรียกว่าช็อตต่อช็อตกันเลยทีเดียว แต่นำเสนอในแบบ production แบบบ้านๆ สะท้อนความเป็นเด็กต่างจังหวัดออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว ใครได้ดูแล้วบ้างครับ และที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ นั่นก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพจเด็กเซาะกราว น้องๆกลุ่มนี้เป็นคนถ่ายและตัดต่อวิดีโอเอง ที่ดูเหมือนได้ production พันล้านมาทำนั่นเอง ในต่อนะครับ สิทธิชัยรักพินิจฮะ ที่เป็นพี่ชายคนหนึ่งของเด็กน้อยคนเก่งอย่างน้อย อย่างน้องกุ้งเต้นหนึ่งในสมาชิกเด็กเซาะกราว มาดูสมาชิกในวงก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีใครบ้าง โดยสมาชิกเด็กเซาะกราวทั้งสี่คนนะฮะได้แก่น้องกุ้งเต้นหรือน้องเจนนี่นะฮะ น้องมอมแมมหรือลิซ่า ชื่อแบบ Blackpink เลยนะฮะ แล้วก็น้องส้มโรเซ่นะครับ มีน้องกวางจีชูนั่นเองนะฮะ ทำไมต้องเด็กเซาะกราวเอ่ย อันนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามนะครับ กับคุณต่อสิทธิชัย ซึ่งคุณต่อสิทธิชัยก็เปิดเผยว่า คำว่าเซาะกราวก็แปลว่าบ้านนอก แปลตามตัวก็คือเด็กบ้านนอกนั่นเอง ซึ่งคำว่าเซาะกราวเป็นภาษาเขมร ซึ่งจังหวัดสระแก้วที่พวกเขาอยู่ก็พูดภาษาเขมรกันเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเด็กเซาะกราวจึงมีความเหมาะกับน้องๆมากที่สุด เด็กเซาะกราวมาจากการที่น้องๆที่เล่นด้วยกัน แล้วต่อสิทธิชัยก็เป็นผู้ที่อัดคลิปเล่นๆ จนได้ไอเดียจากการที่เขาชอบ วง Blackpink ก็เลยให้น้องๆทั้งสี่คนมารวมตัวกันและเริ่มถ่ายคลิปล้อเลียนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนหน้าที่ backup ก็จะเป็นเพื่อนๆของเหล่าน้องๆที่อยู่แถวบ้านของพวกเขานั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วเด็กเซาะกราวไม่ได้เพิ่งมาในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าความดังของน้องๆมีมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะทาง ต่อสิทธิชัยได้ทำคลิปตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีผลงานที่เป็นที่พูดถึงมาแล้วอย่าง Playing with Fire นะฮะของ Blackpink และผู้สาวขาเลาะของลำไยไหทองคำนั่นเองนะฮะ ก่อนที่จะมาเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกกับผลงานที่ล้อเลียน เอ็ม วี ของ Blackpink อีกเช่นเคยนะครับ เรียกว่าเป็นเด็กเก่งที่ประสบความสำเร็จเต็มร้อยกันเลยทีเดียวที่สามารถนำสิ่งที่ชอบมาต่อยอดและสามารถสร้างชื่อเสียงและยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกด้วย บอกเลยนะครับ นี่ขนาดอายุของต่อสิทธิชัยตอนนี้แค่ ยี่สิบ ปีทำได้ขนาดนี้ถ้าเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ คงกลายเป็นผู้กำกับมือทองอันดับต้นๆของเมืองไทยได้ไม่ยาก เราไปดูรูปของน้องๆกันนะฮะ โอ้เก่งกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะฮะ ความสามารถของเด็กไทยยุคนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะฮะ นี่ขนาดเด็กต่างจังหวัดนะครับ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้เราต้องสนับสนุนน้องๆเขานะฮะ น่ารักกันเลยทีเดียวนะฮะ มีแววมาก ก็ปรบมือให้นะฮะสำหรับการรวมตัวของน้องๆเซาะกราวแล้วก็นายต่อที่เห็นความโดดเด่นของน้องๆและรวมตัวกันมา สร้างความโดดเด่นของน้องๆนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้องๆลองไปดูนะฮะ เด็กๆกลุ่มนี้ แม่ อันดับหนึ่งจริงๆครับ สุดยอด ผมได้ดูนะฮะ ทึ่งเลยกับความสามารถของน้องๆทั้งสี่คน สาวๆนะฮะ และเราจะคอยติดตามดูผลงานของน้องๆต่อไปว่าจะเป็นศิลปินไทยที่โด่งดังในอนาคตอีกหรือไม่นะฮะ มาติดตามกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาดูคลิปจนจบหรือไม่จบก็ตามนะฮะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดเม้มกดแชร์พูดคุยกันนะฮะ ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ขอโชคดีครับ ขอบคุณที่มารับชม TOUKENSOGOOD นะครับ สวัสดีครับ